องสาม ปฐมกาล
อพยพ เลวีนิติ กันดารวิถี เฉลยธรรมบัญญัติ โยชูวา ผู้วินิจฉัย นางรูธ หนึ่งซามูเอล สองซามูเอล หนึ่งพงศ์กษัตริย์ สองพงศ์กษัตริย์ หนึ่งพงศาวดาร สองพงศาวดาร เอสรา เนหะมีย์ เอสเธอร์ โยบ สดุดี สุภาษิต ปัญญาจารย์ เพลงสโลมอน อิสยาห์ เยเรมีย์ เพลงคร่ำครวญ เอเสเคียล ดาเนียล โฮเชยา โยเอล อาโมส โอบาดี โยนาห์ มีคา นาหุม ฮาบากุก เศฟัญญา ฮักไก เศคาริยา มาลาคี มัทธิว มาระโก ลูกา ยอห์น กิจการโรม หนึ่งโครินธ์ สองโครินธ์ กาลาเทีย เอเฟซัส
อาเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ เดี๋ยวขอ ขอเรียนเชิญศาสนาจารย์ประเสริฐที่จะอธิษฐานเผื่อเด็กเลยละกันนะครับ แล้วก็น้องๆนะครับที่เป็นอนุชนนะครับ ที่รู้ตัวว่าเป็นอนุชนนะครับ เชิญยืนขึ้นเลยนะครับ ก็อาจารย์จะได้อธิษฐานเผื่อเด็กๆแล้วก็อนุชนเลย ใครรู้ตัวว่าเป็นอนุชนยืนขึ้น นะครับอธิษฐานเผื่อเด็กแล้วก็น้องๆอนุชนด้วย นะครับอนุชน ขอเรียนเชิญอาจารย์
โอเคนะครับ ขอเราทั้งหลายจะร่วมใจกันอธิษฐาน เราวันนี้เป็นวันที่ระลึกถึงนะครับ พระคุณของคุณแม่ เป็นวันระลึกถึงวันแม่ แต่ขณะเดียวกันเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับผู้ที่เป็นลูกนะครับ ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาที่พวกเขาจะเห็นแบบอย่างที่ดี และสามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยการที่จะเป็นตัวตายตัวแทนในการที่จะดำรงอยู่ในความเชื่อความศรัทธา ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในวันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายระลึกถึงบุพการีคุณพ่อคุณแม่ของเราทั้งหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นแม่ซึ่งรับภาระหน้าที่อย่างหนักหน่วงในการดูแลอบรมสั่งสอนโดยไม่ได้ปริปากโดยไม่ได้มีความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยตลอดชีวิตของท่านนั้นท่านได้สละเพื่อที่จะให้เราทั้งหลายผู้เป็นลูกผู้เป็นบุตรชายบุตรหญิงนั้นได้เติบโตขึ้นมีชีวิตที่สง่างามมีความสมบูรณ์พูนสุขในด้านต่างๆพระบิดาเจ้าข้าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตระหนักและนำเข้าสู่การพินิจพิจารณาเพื่อชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลายจะระลึกถึงพระคุณอันใหญ่หลวงที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดประทานคุณแม่ที่ดีให้กับพวกข้าพระองค์ทั้งหลายและบัดนี้เราถือโอกาสนี้ในการทูลขอพระคุณและพระเมตตา ต่อไม่ว่าจะเป็นคณะเด็กละวีหรืออนุชนต่างๆที่เขาได้ยืนขึ้นเพื่อขอรับพระพรจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าสติปัญญาความรู้และสามัญสำนึกที่ดีนั้นมาจากพระองค์เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความมีปัญญานี้ฉะนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดใส่ใจอันละเอียดอ่อนนี้ซึ่งโลกไม่สามารถให้ได้ให้กับเด็กๆอนุชนเหล่านี้เพื่อชีวิตของเขาจะเติบโตขึ้นและชีวิตของเขาจะเป็นเหตุให้ผู้คนมากมายได้รับสิ่งดีๆขอพระเจ้าช่วยเด็กเหล่านี้แม้ว่าเขาจะต้องดำรงชีวิตอยู่ในสังคมในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆที่จะพรากเขาออกจากทางธรรมออกจากธรรมออกจาก วิถีแห่งการที่จะมีความรักความกตัญญูมีศีลธรรมมีจริยธรรมและมีมารยาทที่ดีสังคมสอนแต่เป็นเพียงแต่การจะเอาชนะสังคมสอนแต่เป็นเพียงแต่ที่จะเอาได้เปรียบต่อคนอื่นแต่พระบิดาเจ้าข้าขอสอนพวกเขาให้มีความกตัญญูกตเวทิตาสอนพวกเขาให้มีความถ่อมใจสอนพวกเขารู้จักที่จะรักผู้อื่นเหมือนรักตัวเองและประทานสติปัญญาไม่ว่าจะในด้านการศึกษาเล่าเรียนขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรในอนาคตของเขาที่ทุกคนจะสามารถที่จะเจริญขึ้นและเป็นที่ถวายเกียรติแก่พระองค์ตามกำลังความสามารถความถนัดและความชอบที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่เด็กเหล่านี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรปกป้องเขาให้พ้นจากความมืดมนความชั่วร้ายต่างๆที่สังคมก็ดีโลกก็ดีพยายามที่จะบีบคั้นในชีวิตของเด็กและอนุชนเหล่านี้ช่วยเขาด้วยเถิดพระเจ้าข้าเรารู้ว่าไม่มีที่ใดที่เราสามารถที่จะฝากและวางพวกเขาไว้นอกจากที่จะอธิษฐานและฝากพวกเขาไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์เราจึงขอบคุณพระองค์ที่เราได้เห็นเด็กๆเหล่านี้และเรามีความชื่นชมยินดีที่เห็นชีวิตของเขาเจริญเติบโตจากเด็กเข้าสู่วัยรุ่นและเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่พระบิดาเจ้าข้าทุกครั้งที่เราได้เห็นชีวิตของเด็กเหล่านี้อนุชนเหล่านี้เราก็สรรเสริญพระองค์และขอบคุณพระองค์ที่ประทานพวกเขาเป็นเหมือนกับดอกไม้ที่สร้างสีสันให้กับชีวิตของพวกเราเราจึงขออธิษฐานฝากเด็กๆและอนุชนทุกคนภายใต้การดูแลของเราเพื่อว่าเราเองจะเป็นแบบอย่างที่ดีและเราเองจะเป็นผู้ที่นำพวกเขาเข้าสู่ทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราจึงอธิษฐานทูลขอและรับการอวยพรเหล่านี้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า
อา
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้านะครับขอเชิญเด็กๆ